สวัสดีเที่ยงวันอาทิตย์ค่ะ ทุกคนก็ห่างหายกันไปนานนะคะ หลายวันเลยวันนี้แม่ดาก็พามาดูทุเรียนเล็กๆหลังบ้านนะคะ ก็ลักษณะตอนนี้ก็คือใบ ยอดก็ฉีดยาฉีด ปุ๋ยเกล็ดทางใบนะคะ แล้วก็กลุ่มแมกนีเซียมเพื่อให้ใบแก่เร็ว ลักษณะใบของทุเรียนสวนแม่ดาก็ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ พ่นข้างในที่เพื่อนๆเห็นลูกโต นั่นนะก็จะเป็นรุ่นที่ดอกบาน 13 เมษายนนะคะแม่ดาก็จะใส่ติดแฮชแท็ก ป้ายวายแล้วก็รุ่นเล็กเนี่ยรุ่นเล็กที่เห็นข้างล่างเถา ไข่ห่านก็จะเป็นรุ่น 14 ถึง 24 พฤษภานะคะ ลักษณะใบตอนนี้โดยส่วนแม่ดาเนี่ยตอนที่มีดอก แม่ดาไม่ได้แต่งช่อดอกออก ดอกจะเยอะมาก พอดอกเยอะมากเนี่ยดอกก็จะกินอาหารเข้าไปเยอะนะคะ พอกินอาหารเข้าไปหมดอาหารที่เราเติม พอรุ่นช่วงดอกไอ้ลูกเท่าไข่ไก่อะค่ะ อาหารมันก็จะเริ่มหมด พออาหารเริ่มหมดสิ่งที่เห็นก็คือ หลายๆต้นของแม่ดาตอนนี้ ก็คือเนี่ยค่ะ ลักษณะใบ ก็จะแห้งเข้าไปนะคะ ผีที่ดูแลเขาบอกว่าอาหารมันไม่พอ วันนี้ผีเขาก็เอาปุ๋ยมาให้ก็จะเป็นปุ๋ยทองร่อน633ที่มีแคลเซียมด้วยนะคะ เพิ่มอาหารทางดินพร้อมกับ อีกสัก 2-3 วันก็คงจะเข้ามาฉีดผล ลูกนะคะ เพื่อให้อาหารทางลูก ซึ่งส่วนแม่ดาเนี่ยอาหารทางลูกนี่ก็ ให้ไป 2-3 ครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันกินนักเกินนะคะช่วงดอกพอดอกมากๆ แต่ว่าลูกติดมาไม่มากเนื่องจากว่าตอนที่ว่าดอกบานรุ่นใหญ่อะมันจะเจอฝนตกหนักนะคะ มันตอนนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาว่าขาดอาหาร เนื่องจากว่าช่วงที่ดอกบานก็คือรุดกับมด มีลูกแค่10 กว่าลูกนะคะ2รุ่นก็รุ่น 13 เมษายนเนี่ยมีอยู่ 2-3 ลูกที่เหลือก็จะเป็นรุ่นพฤษภาเพราะฉะนั้นการกินอาหารของต้นเนี่ยยังไม่เยอะ ลักษณะใบก็ยังสมบูรณ์แล้วก็ใบที่ว่า ออกมาเอายอดมาเร่งใบแก่ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ใบที่ออกมาเนี่ยใบแก่แล้วแล้วก็ใบเหล็กนะคะ เหมือนตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ต้นใหญ่แต่ลูกไม่เยอะ พอลูกไม่เยอะเนี่ยลักษณะใบเขาก็ยังไม่โทรม นะคะ นี่ ตอนนี้นี่ก็ใบก็แก่แล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลือติดอยู่ประมาณสัก20 กว่าลูกเหมือนกัน แม่ดาอาจจะเดินเร็วไปสักหน่อยเนี่ย ลักษณะลูกก็มี2รุ่น รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเนี่ย แม่ดาก็จะติดไว้อย่างนี้ รุ่นนี้นี่ก็คือดอกมาจากบ้าน2รุ่นเนี่ย20 เมษายนนะคะลูกประมาณนี้กับรุ่นข้างบนก็จะเป็น24 พฤษภาห่างกันเดือนนึงนะคะ อันนู้นนะเพื่อนๆจะเห็นว่า ลูกก็จะไม่เท้าเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพฤษภานะคะ ซึ่งรุ่นที่แอบอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเมษา ซึ่งเป็นการทำที่คนดูแลพี่ก็บอกว่า โอ๊ยดูแลยากมาก สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยร้อนจัดนะคะ แต่ตอนเนี้ยค่อนข้างจะเสมอตอนนี้ส่วนใหญ่ด้านนี้จะมองไม่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเมษานะคะถ้าเพื่อนๆมองเข้าไปด้านบน แต่ว่ามันจะมีอยู่มัดกิ่งเนี่ยค่ะก็คือจะดีย่านกิ่งนี่คือพฤษภาเสมอกันทั้งกิ่งเพราะฉะนั้นก็ ปัญหาเรื่องผีทิพน้องในกิ่งเดียวกันก็จะน้อยแต่เมื่อกิ่งนี้เนี่ย ไม่ได้ไว้โหดไปนิดนึง4ลูกแต่ลูกมันก็จะโตเต็มที่เหมือนกันนะคะ ก็คือยังมีร่วงอยู่ทุกวัน ยังมีร่วงอยู่ทุกวันนะคะวันนี้ก็หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยใส่ปุ๋ยสักเทียงเลย ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีจะใส่ตอนเที่ยงเรารดน้ำเลยเนี่ยคงจะยากเพราะว่า ปุ๋ยเคมีมันจะแรงกว่านะคะนี่เป็นอินทรีย์เคมี ก็เลยใส่เถียงเราก็ ตีน้ำรดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้เดี๋ยวแม่ดาต้องมาเอาลูกเล็กนี้ออก ข้างบนก็อันไหนที่มีลายลูกเดี๋ยวผีเขาบอกว่าอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยค่ะจะมาดูลูกให้อีกทีนึงอาจจะต้องเอาออกเพราะเจ้าของ แต่งไม่ถูกนะคะ ก็คืออาจจะปล่อยให้ลูกเนี่ยมันเยอะเกินไป มันตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอกับตอนกิ่งเขาไม่เคยออกข้างเท่าไรแต่ลักษณะลูกก็แค่ประมาณ25ลูก25ลูกก็ยัง โอเคอยู่นะคะ ของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะของแม่ดาก็จะมีถ้าเลือดตอนนี้ก็คือ2รุ่นนะคะถ้าต้นไหนที่ลูกน้อยก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ขาดอาหาร แต่เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมีเมษาอยู่2-3ลูกที่เลือกจะเป็นรุ่นพฤษภาหมดเลย นะตอนนี้ก็จะเป็น รุ่นพฤษภาเกือบหมด รุ่นพฤษภา แต่ว่าพอข้างบนนะคะมัน